โอเคผมวันนี้ผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Naruto x Boruto Ultimate Ninja Storm Collision นะผม ซึ่งเนื้อเรื่องในเกมเนี้ยเขาบอกว่ามัน จะไม่มีในภาคหลักใช่ไหม อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมนะ ไม่มีในแบบว่าเนื้อเรื่องของโบรุโตะจริงๆอะนะผมนะ มันเป็นแค่เนื้อเรื่องในเกมนะผมนะ ภาคพิเศษนะผม เดี๋ยวลองมาเล่นกันดูนะผมนะ ว่า มันจะเป็นเนื้อเรื่องยังไงนะฮะ โอเค ซึ่งระบบการแบบว่าการเล่นเบื้องต้นเนี่ยผมก็ไปศึกษามาแล้วแหละท่านผู้ชม นี่เราก็เล่นแบบว่าเนื้อเรื่องเลยนะฮะ ซึ่งบอกไปเลยนะผมว่า ผมก็ได้ทดลองเล่นไปแล้วแหละนะผมครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ว่า ก็ยังเล่นไม่จบ ก็จะมาเล่นตามท่านผู้ชมเลยนะผมนะ คู่กับท่านผู้ชมไปเลย มาซาชิ คิชิโมโตะ
世界は戦いを欲している。
โลกต้องการการต่อสู้
かかれ！
เข้ามาเลย
傷つき、
โอ้โห นินจาโคโนฮากุเระ
血を流し、
ยิ่งเป็นยุคที่ผู้คนทำร้ายกันหลังเลือดปะทะลมใส่กันนั่นแหละ
感情をぶつける時代こそ、
คือช่วงเวลาเดียวที่พวกเจ้าจะพิสูจน์ความเป็นตัวตนของตนเองได้
諸君らが諸君らであることを証明できる唯一の時間である。
ภาพสวยมาก
しかし、皆も知っているように、現在の世界は、
แต่อย่างที่ทุกคนรู้กัน ในโลกปัจจุบันดำรงไปด้วยรากฐานความคิดอันโง่เขลาที่ถูกเรียกว่าสายสัมพันธ์และความผูกพัน
つながりや絆といった愚かな考えをもとに成り立っている。それらは、各々がこれまで築いてきた軌跡により
อาจเรียกได้ว่ามันประกอบไปด้วยวิถีทาง ที่แต่ละคนนั้นสร้างสมกันมา
構成されているとも言えるだろう。つまり世界は奇跡の上に成り立っているとも言える。
ก็อาจเรียกได้ว่า โลกตั้งอยู่บนวิถีทาง
では仮に
ถ้างั้นสมมุติว่าไม่มีสิ่งเหล่านั้นล่ะ
それらがなくなったら
โลกจะเป็นยังไง
世界はどうなる。そう、
ผลิตโดย Bandai Namco Entertainment
諸君らが想像する通りだ。
ใช่อย่างที่พวกเจ้าคิดกันนั่นแหละ
この俺が
ฉันคนนี้จะสร้างโลกใหม่ขึ้นมาเอง
この世界を作り変えてやろう。
เฮ้ยมันโอบิโตะมาก
かつて雨隠れを導き、
เพนผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยนำทาง
夢半ばに散ったペイン。
อาเมงาคุเระ ได้พ่ายแพ้ก่อนความฝันของเขาจะเป็นจริง
彼の意志を継ぎ、
ฉันจะรับช่วงต่อเจตจำนงของเขาและใช้พลังทำให้มันเป็นจริงให้ดู
力による支配を実現してやろう。力による世界こそ
โลกที่ปกครองไปด้วยพลังนั่นแหละ
本来の世界の姿。
คือโลกในแบบดั้งเดิม ฉันจะเป็นพระเจ้าสร้างความเป็นนิรันดร์ที่ใช้พลังครอบครองให้ดู
俺は神となり、力の支配する永劫を作ってやろう。
หมอนี่คิดจะปกป้องโลกปกครองโลก
そのためにも諸君らの協力が必要だ。
ดังนั้น จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากพวกเจ้าทั้งหลาย
五大国の権力を潰し、
ทำลายพลังอำนาจแห่งห้าแคว้นใหญ่กวาดล้างเหล่าคาเงะ
五影とそれによりすがる者どもを消滅させるのだ。各々の活躍を期待している。
และบริวารของมันให้หมด ฉันคาดหวังกับการปฏิบัติการของพวกเจ้าทุกคนนะ เซฮ่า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 
さあ、ゲームを始めよう。
เอาละ เริ่มเกมได้ โหคือแบบ ตัวร้ายใหม่ว่ะ ตอนที่0ผู้ปรับขับเคี่ยวเฮ้ย อย่าบอกมันนะว่าจะเป็นสองคนนั้นแต่ว่าเขาจะ ตีกันเพื่ออะไรอ่ะ เอ้ยใช่เลยน่าจะเป็นโอบิโตะกับซาสึเกะนะผมนะ คนที่ตีกันอยู่ตรงนั้นนั่นไงใช่เลยแสงสีใหญ่ แสงสีทองแล้วก็แสงสีอันม่วงเนี่ยนะผม แล้วโอ้โหแบบภาพแบบสุดยอดอันนี้คือวิ่งอยู่บนจอ30เฟรมนะผมนะไม่ใช่60นะถ้า60คือแบบโอ้โห จะสุดยอดมากเทวีสุริยะ เฮ้ยทำไมเขาตีกันท่านผู้ชม โอ้โห สุดยอด ภาพแสงสีเสียง ผู้สนับสนุนโงคาเยะอุจิฮะซาสึเกะ โงคาเยะรุ่นที่7อุซึมากินาโตะเอ้านาโตะน่าจะโดนควบคุมจากใครสักคนนะผมนะฮะดูตามันเนี่ย โอ้โหซาสึเกะปิว ย้อยลาเส้นกัน เฮ้ย นี่สังสาระว่ะ บ้า ยังไง จัดการเลยไหม อ๋อ เขาน่าจะให้เราเล่นแล้วนะผมอย่ามาขวางทางนะ นี่โอ้ โดนผม combo นะผมนะบอดดอนผม combo เกมนี้เก่งนะ นี่มาเลยมาเลย นี่ไง นี่คาถาไฟลูกบอลเพลิงลูกบอลเพลิงยักษ์ คาถาไฟลูกบอลเพลิงตรงข้ามกับตอนนั้นเลยนะ เฮ้ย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 โอ้โหโหเกือบโดนไปแล้วหนึ่งครั้ง นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง โอ้ยซีโนริพันปักษา โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยบอท combo บอท combo โอ้โหโหดจริง นี่อุ้ย อีสูสีป่ะสูสีป่ะ มา โหคาถาไฟลูกบอลเพลิงแล้วก็เทวีสุริยานี่มันเจ๋งจริงนะผมนะสวยมากอะ ไม่ใช่แค่แรงนะผมคือมันสวยมากเป็นเทคนิคที่สุดยอดมากที่ซาสึเกะสร้างขึ้นมานี่ไงโอ้โหสุดยอด แต่ว่าไอ้นี่มันหลบดีมากเลยนะโอ้โหมาแล้วมาแล้วนะ กระสุนวงจักรนะผมนะ เฮ้ยขาทุ่มโฮคชิโนกิสึ นี่ไง เอ้าตุยเลย ประเมิน ผลการต่อสู้ระดับ A
こうなったら加減はできんぞ。
เฮ้ย ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ออมแรงไม่ไหวแล้ว โหนาโตะจริงแล้วนะผมนะ
やはりそう来るか。
แย่แล้วว่ะซาสึเกะ จะเล่นอย่างนั้นจริงๆเหรอ เฮ้ยน่ากลัวจริงโห เฮ้ยนารูโตะมึงบ้าไปแล้ว เปิดก้าวหางใส่ซาสึเกะเลยเหรอหมวดเซียน เราน่าจะได้สู้กับ Naruto เวอร์ชัน9หางนะเออใช่จริงๆนะ ที่จะขวางทางไปตลอดอย่างนั้นเหรอ อ่ะ มันก็หน้าที่ของฉันนี่นะ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันถึกจังวะ มา นี่ไง เว้ย โอ้โหไม่อยากนึกสภาพเลยถ้ามันพุ่งไงโดนเราท่านผู้ชม น่าจะเจ็บเอาเรื่อง นี่ไงขอทึมโหก็ชิโนกิสึ ชาร์จปานาเฮ้ยชาร์จจักระ คือแบบนานมากนี่โอ้โหท่านี้มันโกงนะ จริงๆอะผมว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยท่านี้อันตรายท่านี้อันตราย โอ้โหเกือบโดน นี่ คาถาไฟลูกบอลเพลิงโอ้โหอัดหน้าเลย ที่จอเก้าหางคงบอกโอ้ยเจ็บจังวะ คาถาไฟลูกบอลเพลิง คือตอนนี้ผมต้องเล่นระยะแล้วท่านผู้ชมเพราะว่ามันโอ้โหเพราะว่าไอตัวจิ้งจอกเก้าหางมันตีแรงโอ้ย โอ้โห โดนเน้นๆเลยผมช่วงนี้โอ้โหโอ้ยเฮ้ยแตกได้เนี่ยโหโดนคอมโบรัวๆนี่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 เตะหน้าเตะหน้านี่นี่โอ้โห ท่าตะโกนของมันทำไมมันรู้สึกโกงๆแปลกๆมา เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ยกด B กด B เฮ้ยไม่ใช่อ๋อมันน่าจะต้องให้เราไปโจมตีนะผมนะเดี๋ยวผมพุ่งไปเลย นี่นี่กด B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  โอ้โห โหซาสึเกะเร็วมากจนไม่เห็นเลยเนี่ย โอ้โหแต่ว่าไม่ทัน โอ้โห สะบักสะบอมมากซาสึเกะ ซาสึเกะบอกเว้ย ไม่ไหวจริงๆเฮ้ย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  โหไม่อยากนึกสภาพเลยถ้าโดนท่านี้เข้าไปคือแบบน่าจะครึ่งหลอด นี่ไง แตกไปนะผมนะ ประเมินผลการต่อสู้แรงเอ ภาพคือแบบสวยมาก เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย โอ้ย Naruto มันเหลี่ยมมันมาดิเทวีสุริยา เฮ้ย ว้าย Naruto กระสุนวงจักรพันปักษา โอ้โหแรงมากแรงมากโอ้โห โลกทั้งใบ แตกแล้วละมั้ง แสวงหาโลกแห่งความมายาและวิถีทางที่จางหาย
なんでこんなことになっちまったのか。
ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้นะ
始まりは何でもない小さなことだったんだ。
จุดเริ่มต้นเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กๆเท่านั้นเอง นะผมนะเราก็เล่นตอน zero เสร็จนะผมนะหรือว่าตอนที่0เราจะไปตอนที่1กันเลยท่านผู้ชม โอเค นี่มาตอนที่1นะชีวิตประจำวันของพวกเด็กๆโอเค มาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะผมนะชีวิตของพวกโบรุโตะนะผม ช่วงเวลาบ้างของพวกเขาจะเป็นยังไงนะ อันนี้คือหมู่บ้านโคโนฮางากุเระ ย้อนเวลากลับไป เป็นหมู่บ้านที่สงบสุขมากตอนที่1ชีวิตประจำวันของพวกเด็กๆน่าจะไปปฏิบัติภารกิจกันมานะผม มาถึงหมู่บ้านโคโนฮางากุเระเท่านี้ก็เสร็จภารกิจแล้วล่ะ
思ったより早く片付いたね。
จัดการได้เร็วกว่าที่คิดอีกนะ
まあ、猫探しくらい
แม้ก็แค่ตามหาแมวมันก็เรื่องง่ายๆนะ
でもあんた、引っかかれそうになってたよね。
แต่นายเกือบจะโดนแมวข่วนเลยนะ <laughs> บรุโต
そうだっけ？
เอ๊ะหรอลืมไปเลยล่ะ
んなことは忘れたな。
都合のいい記憶だのと。
ความทรงจำเสื่อมเป็นบางเรื่องเลยนะ
コノハマル先生、今日はもう終わっていいだろ。
<laughs> ครูโคโนฮามารุ วันนี้พอแค่นี้ได้แล้วใช่ไหมครับ
そうだな。追加任務も入ってない
นั่นสินะ ไม่มีภารกิจเพิ่มเติมเข้ามาด้วย
し。
そんじゃこれにて解散だってばさ。
งั้นก็ต้องแยกกันตรงนี้เลยนะ
でした。
แล้วเจอกันใหม่นะ โบรุโตะไปแล้ว
あ、待ちなさいよ。
เอ๊ะรอเดี๋ยวสิยะ
それじゃ、このハマる先生。
บายบายครับ ครูโคโนฮามารุอ่ะฮะ แล้วเราเด็กๆก็พากันหนีจากคุณครูโคโนฮามารุ <laughs>
どうしたのよ。
何が？
เป็นอะไรไปเหรอ
えらく急いで帰ろうとしてたからさ、
อะไรเหรอ ก็เห็นจะรีบกลับไปนะมีเรื่องอะไรงั้นเหรอ
何かあるの？
新しいゲームが届いてるはずなんだよ、うちに。
เกมใหม่น่าจะมาส่งถึงบ้านแล้วล่ะ
ゲーム？
เฮ้ยเกมอะไรน่ะ
なんだ。
それって、もしかして。
หรือว่าจะเป็นเกมนินจาฮีโร่นะ
知ってたか、美月。
เฮ้ย รู้จักได้วยเหรอมิสกิ
ああ、あちこち入荷情報を集めてやっと手に入れたんだってばさ。
นี่เป็นรวบรวมข้อมูลที่โน่นที่นี่กว่าจะได้มาเลยนะ
あんたってほんと
เธอเนี่ย
ゲーム好きだね。
ชอบเล่นเกมจริงๆนะ
いやいや、今回はひまわりの頼みでもあるんだよ。
ไม่สิคราวนี้ฮิมาวาริ ก็ขอร้องมาด้วย
どういうこと？
หมายความว่าไงอ่ะ
あれ。
นั่นไง นั่นน่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเหมือนสร้อยคอ ซึนาเดะที่ให้ไอ้ Naruto เลยนะผม นินจาฮีโร่จัดแคมเปญใหญ่ เฮ้ยแคมเปญใหม่ โอกาสทองที่คุณจะได้รับแบบจำลองสร้อยคอสุดหายากที่งอเงรุ่นที่7ใส่สมัยยังหนุ่มยังแน่น มอบให้คุณจริงๆ ออกเดินทางไปกับ โลกนินจาฮีโร่ในตอนนี้เลย
パパの首飾りだって。
พี่จ๋าสร้อยคอของป๊าป๊าล่ะ
首飾り？
สร้อยคอเหรอ
父ちゃんってそんなのしてたっけ？
แม่พ่อเคยใส่อย่างนั้นเหรอ
今はしてないけど、五代目
ตอนนี้ไม่ได้ใส่แล้ว
からもらったものを
แต่มีช่วงหนึ่งที่เคยใส่
首にかけてた時期があったよ。
อันที่ได้รับจากท่านโงคาเงะรุ่นที่5นะสร้อยคอห้อยไว้นะ
ああ、そん時のレプリカってわけか。
แปลว่าแบบจำลองในตอนนั้นน่ะเหรอ จะว่าไปบริษัทเกมสมัยนี้เนี่ย
つうか、今時のゲーム会社はそんなことまで調べてんのか。
หาข้อมูลถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
いいなあ。
ดีจังเลยนะ
なんだ？あれが欲しいなら兄ちゃんが手に入れてやるよ。
อะไรเล่า ถ้าอยากได้แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเอามาให้เอง
ほんと？
おう、
จริงเหรอ
任せとけ。
โอ้ ไว้ใจได้เลย
ってわけで母ちゃん、
เพราะฉะนั้นน่ะแม่ขอซื้อเกมใหม่ให้ฮิมาด้วยนะ
のために新しいゲームいいかな。
それってあなたがやりたいだけじゃないの？
นั่นน่ะลูกแค่อยากจะเล่นเองไม่ใช่เหรอ
違うって、
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ヒマのためだよ。
ฮิมาต่างหากล่ะ เอานะรถไอโบรุโตะไอนี่มันฉลาดเกมโกง
ってことがあってさ。
เรื่องมันก็เป็นอย่างนั้นแหละนะ
ふーん。一応ひまちゃん孝行。
แปลว่าทำเพื่อน้องฮิมาสินะ
まあな、だから仕方なくゲームをしなきゃいけねえんだよ。
ก็นะ ก็เลยต้องเล่นเกมอย่างเลี่ยงไม่ได้นะ
なーにが仕方なしよ。
ทำไมจะเลี่ยงไม่ได้เล่า ทำเป็นมีเล่ในนะ
ニコニコ。
じゃあ俺急ぐわ。またな、サラダ。
งั้นฉันรีบไปแหละ
ミツキ。
แล้วเจอกันใหม่นะ ซาราดะ มิสกิ โอ้ โบรุโตะจะกลับไปเล่นเกมที่บ้าน โอเคครับผม ก็กดตกลง การจัดการทีม อ๋อ นี่เป็นแค่แบบว่าเมนูสูตรบอกนะผมนะ วิธีเล่น
おかえりなさい。
กลับมาแล้ว อ่ะ กลับมาแล้วเหรอ โหเฮ้ยเหมือน
これが忍者ヒーローズか。
PlayStation นี่เหรอ Ninja Hero
よし。
ดีละ
まずは
แต่ที่รู้คือกล่องเหมือน PlayStation มากก่อนอื่นก็ต้องตรวจสอบการเชื่อมต่อเครือข่าย
ネットワークに接続されてることを確認。
ไม่มีปัญหา
よし。
แล้วก็ถัดไป
なるほど。ゲーム中の名前を決めなきゃいけないのか。
อย่างนี้นี่เอง ต้องตั้งชื่อในเกมด้วยงั้นเหรอ งั้นเอาเป็นชื่อตัวเองแล้วกัน
その次が見た目の選択ね。
ต่อไปก็เรื่องรูปร่างหน้าตา เอาเหมือนคุณซาสึเกะก็ดีเหมือนกันนะแต่เกมนี้ใช้ตัวพ่อในอดีตเล่นดีกว่า
生さんの姿もいいけど、このゲームはあとは適当にポチポチ
ที่เหลือก็จิ้มจิ้มเลือกไป
決めて。よし、これで準備OK。
ดีละ เท่านี้ก็พอ
そんじゃゲームス
พร้อมแล้ว งั้นขอสนุกให้เต็มที่แล้วนะ เริ่มเกมได้
お
โอ้โห ฮะ โอ้
お、すっげえ。
โอ้ สุดยอด เฮ้ย เห็นพ่อโบรุโตะด้วยอะไรคะเงี้ย
これが忍者ヒーローズのバーチャル世界か。
<laughs> นี่คือโลกเสมือนจริง ในนินจาฮีโร่เหรอ
あ、
โห มัน อุ้ย มันเหมือนมาก เอ๊ะ
おお、
วิ Naruto โอ้ย ได้เล่น Naruto
ちゃんと父ちゃんの姿になってる。
โอ้ รูปร่างหน้าตาเหมือนพ่อจริงๆด้วย
変な感じだけど面白い。
รู้สึกแปลกๆแต่ก็สนุกดีเนี่ย
なんかテンション上がるな。
รู้สึกมีไฟเล่นขึ้นมาเลย
さて、まずどこに行って何をしたらいいんだ？
เอาล่ะ ก่อนอื่นจะทำอะไรที่ไหนดีล่ะเนี่ย
バトルはどこでできるんだろう。
ไปต่อสู้ที่ไหนนะ
ナナシ、新しいイベントは始まっ
นานาชิอีเวนต์ใหม่ยังไม่มาเหรอ
現在、新しいイベントが行われています。
ขณะนี้อีเวนต์ใหม่ไหนยังไม่เริ่มต้นเลยค่ะ
ってねえのかよ。
ไม่มีหรอกเหรอ เฮ้ยอาจารย์ไก่ ถ้างั้นไปทำภารกิจอิสระกันเลย ไปแล้ว เฮ้ย ไม่ใช่อาจารย์คาคิอาจารย์ไก่นะผม นั่นน่ะ ใช่ตัวละคร Navigator หรือเปล่านะ
こんにちは。
ไง
私はナナシ。
สวัสดี ฉันชื่อนานาชิ
イベントのナビゲーション。
เป็นผู้แนะนำอีเวนต์ใหม่ค่ะ
現在、
ขณะนี้อีเวนต์ใหม่ยังไม่เริ่มต้นขึ้น
新しいイベントが行われ
อ่ะ เรื่องนั้นช่างเถอะ มือใหม่น่ะควรทำอะไรบอกมาหน่อยสิ
初心者の方は、
มือใหม่กรุณาอ่านคำอธิบายหน้าที่ 13 ก่อนเริ่มเล่นเกมนะคะ
説明書の13 ページを読んで、
ขี้เกียจอ่านคำอธิบายน่ะช่วยบอกที่นี้หน่อยได้ไหม
เกียจ 初心者の方は、
มือใหม่ควร
説明書の10
อ่านคำอธิบายหน้าที่ 13 ไม่เพราะฉะนั้นก็ช่วยฉันบอกให้ฉันรู้จักหน่อยสิ
初心者の方は、
มือใหม่ควรอ่านคำอธิบาย อะไรเล่าขี้งกทำให้บอกกันหน่อยเล่า รู้ไหมล่ะ เนื้อหาข้างในหน้าที่ 13น่ะ
しつこい。
ตื้อชะมัด เอ๊ะ
私はイベントのナビをしてるだけなの。
ฉันเป็นแค่ผู้แนะนำอีเวนต์เท่านั้นเองเข้าใจไหมผู้ต่อสู้ของมือใหม่น่ะอยู่นอกการดูแลของฉัน
初心者の相手は私の管轄外。あんたがしつこいからよ。
เพราะนายดื้อด้านไงล่ะ เดี๋ยวก่อนไม่ใช่แค่นายนะ
あんただけじゃないわよ。
โลกนินจาในตอนนี้มีพวกปวกเปียกก่อนจะถามใครน่ะทำไมไม่ไปหาข้อมูลด้วยตัวเองก่อนล่ะ
今の忍界ってゆとりだらけ。人に聞く前に、まず自分で調べるってことしないわけ。
โอบิโตะนี่เหมือนพ่อเอ้ยไอ โบรุโตะ เอ๊ะ จะบอกให้มือใหม่ทำอย่างนั้นเหรอ
だろうが何だろうが関係ないし、
จะมือใหม่หรืออะไรก็ไม่เกี่ยวแค่ไม่ยากลำบากเท่านั้นเอง
ただ楽な話だ。
ไม่ใช่เหรอ นี่เอ๋
まあ別に、あんたがどうしてもと言うなら、
เอาเถอะ ถ้าเธอจะเอาให้ได้ฉันจะยอมเสียเวลามีค่าของฉัน
貴重な時間を削って懇切丁寧に教えてやってもいいけど。
บอกให้เป็นอย่างดีก็ได้ เข้าใจแล้ว จะหาข้อมูลเองก็ได้ แต่อย่างน้อยก็บอกหน่อยสิว่าต้องไปที่ไหนถึงจะได้ต่อสู้ แค่นั้นเองก็น่าจะได้แล้วนี่ นายเนี่ยนะ ช่วยไม่ได้สินะ
仕方ないわね。
นายตื้อจริงๆ ฉันจะนำทางให้เป็นพิเศษเลยก็ได้
特別さ。
มี Navigator ที่ไม่ธรรมดาจริงๆ <laughs> เออใช่ มันเถียงเราได้อะงงมาก เป็น AI ที่ฉลาดกว่าคนปกติ โบรุโตะยืนเถียงกับ AI
遅い。
สายไปแล้วนี่ยะ ก็เธอไปเร็วซะเหลือเกินอ่ะ
ここでいろんな任務を受けることができるから、
ที่เนี่ยสามารถรับภารกิจได้หลากหลายได้
適当に挑戦しなさい。
ลองท้าทายตามใจชอบดูนะ
ってわけで、あとはご勝手に。
งั้นที่เหลือก็ตามสะดวกเลย เดี๋ยวก่อนเนี่ย
何？
อะไร เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วไงว่า ฉันเป็นมือใหม่ เพราะฉะนั้นไม่มีการต่อสู้สำหรับมือใหม่บ้างเหรอ
そういうのはないわね。
ไม่มีอะไรอย่างนั้นหรอกนะยะ นี่ Navigator นะแปลว่าต้องมีความเกี่ยวข้องกับระบบของเกมนี้อย่างเป็นลึกซึ้งเลยไม่ใช่เหรอ ถ้างั้นเตรียมการต่อสู้ที่พอเหมาะพอเจาะให้หน่อยได้ไหมล่ะ
今までいろんなプレイヤーを相手してて、
ที่ผ่านมาเนี่ยฉันก็เจอผู้เล่นมามากหน้าหลายตา
こんなずうずうしいこと
คนที่กล้าพูดอะไรอย่างไม่เกรงใจเนี่ย
あなたが初めて。
นายเป็นคนแรกเลยนะ
めが肝心なんだってばさ。
ก้าวแรกเป็นสิ่งที่สำคัญยังไงล่ะ
ゲームを
ฉันอยากสนุกกับเกมนี้ให้เต็มที่ไปเลย
はあ、
ถูกเจ้าตัวน่ารำคาญมายุ่งเข้าแล้ว
面倒な。わかったわよ。ここで断っても
เข้าใจละ ตอนเนี้ยจะปฏิเสธไป
しつこそうだし。
เดี๋ยวก็คงตื้ออีก
あんたに合ったのを用意してあげるわよ。
จะเตรียมการต่อสู้ที่เหมาะกับนายให้เป็นพิเศษเลยก็ได้
行ってみる。
ดีนะ ที่ลองขอดูหน่อย
どうすんの？早速始める。
แล้วจะเอายังไงเหรอ จะเริ่มทันทีเลยเหรอ
よろしく。
ได้เลยฝากด้วยนะ
はいはい。
ก็ได้ก็ได้ก็ได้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 เซลซีจัง เฮ้ย เราจะได้ต่อสู้แล้วท่านผู้ชม เราจะได้เป็นใครนะ อ๋อ อันนี้คือให้เลือกตัวตามใจชอบ โอเค จัดไป เราเลือกเป็นใครดีท่านผู้ชม เราน่าจะเลือกเป็น Naruto ตอนที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ปะตอนที่ Naruto เล่นนะตอนเนี้ยเนี่ยนะผมนะ เป็น Naruto ร่างกากสุดนะผมนะ Naruto ร่าง นี่เลยนะ โอเค จัดไปนะผม เฮ้ย สู้กับอาจารย์คาคาชินะ สู้กับอาจารย์ โอ้ อยู่ต่อหน้าอย่างนี้เลยเหรอ นี่ อ๋อ คือมุมมอง Naruto เลยนะผม เอ้ยโบรุโตะเลยนะผมนะ ที่เล่นนะตอนนี้คาถาลม ดาวกระจายวงจักร โอ้ สุดยอด นี่ไง M3 โอ้โห มาดิอาจารย์ อาจารย์มา อาจารย์คาชิ มากระสุนวงจักรราเซงังนี่ไง อาจารย์คาชิ แกล้งผมมากนะ โอ้โห นี่โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะผม คอมโบผมไม่เคยแพ้ใคร อ่ะกระสุนวงจักร โอ้โห เอาอาจารย์ขัดผมได้ไง โอเคมา คาถาลม ดาวกระจายวงจักร
もうカカシ先生には負けねえってばよ。
อย่าถึงจะเป็นครูอาจารย์คาคาชิ แต่ผมก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะ ถ้าไม่ตายภายในศึกรู้ผลแล้ว โอ้โห ปิดฉากด้วยท่าไม่ตายโคตรเท่ ชนะแล้ว ประมวลผลการต่อสู้แรง S
なるほど。バトルについての大体のことは分かったぜ。
อย่างนี้นี่เองค่อยๆเจอเกี่ยวกับระบบการต่อสู้คร่าวๆแล้วล่ะ
これで本当に案内は終わり。
เท่านี้ก็จบการแนะนำตัวแล้วโอเคนะ
おう、あとは自分で調べ。
โอ้ ที่เหลือฉันจะหาข้อมูลเอง
ようやく解放されたわ。
ได้รับการปลดปล่อยสักที
お前って
เธอเนี่ยตลกดีจังนะ
なんだかんだで案内してくれたし、
ไม่ว่ายังไง
バトルも用意してくれたじゃん。
ก็แนะนำเตรียมระบบการต่อสู้ให้ด้วยใช่ไหมล่ะ
あんがとな。
ขอบคุณนะ
変なやつ。
ประหลาดจริงๆ พากจนเหนื่อยปากครับผมท่านผู้ชม เฮ้
思った以上にすげえゲームだったぜ。
อ กูเหนื่อยเหมือนมึงอะ เป็นเกมที่สุดยอดกว่าที่คิดอีกแฮะ
今度鹿たちにも教えてやるか。
คราวหน้าให้พวกชิคาดะอิรู้ด้วยดีกว่า พี่
そろそろご飯よ。
ได้เวลากินข้าวแล้วนะจ๊ะ ลงมาได้แล้ว
すぐ行く。
ได้เลย เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวนี้แหละฮะ โอเค นี่มันเครื่อง VR เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย โดนมอมยาหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ นึกว่าโดนวางยา
ねえ、使いすぎたかな。
ใช้สายตามากเกินไปหรือเปล่านะ น่าจะใช้เยอะเกินไปอะนะผม
父ちゃんは？
今日はスケジュールがいっぱいなんです。
<laughs> พ่อเหรอฮะ เขาบอกว่าวันนี้
ええ、
ตารางงานแน่นมาก
またかよ。
เอ๊ะ อีกแล้วเหรอเนี่ย